สิ่งที่เรายังกลัวอยู่ก็คือการเรื่องของคดีว่ามันจะจะมีการโน่นนี่นั่นหรือเปล่าแล้วทุกอย่างมันก็จะ จะจะจะจบด้วยการวิ่งเต้นหรือเปล่าแต่เชื่อว่าผบตรโดยเฉพาะท่านท่านอ้อนะคะท่านท่านอัครเดชผู้ช่วยท่านได้รับหน้าที่ตรงนั้นมาท่านเป็นเป็นนักรบจริงๆท่านคงไม่ปล่อยผ่าน
ที่บอกว่าคนไม่ค่อยกล้าพูดชื่อเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ากลัวอะไรคือประชาชนกลัวไม่แปลกแต่ว่านักการเมืองตอนนี้ก็กลัวกันหมดแล้วอย่างประธานคณะกรรมาธิการการคุ้มครองผู้บริโภคของสภาผู้แทนราษฎรคุณบุญยิ่งนิติกาญจนาสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐเขาก็มีการมาร้องเรียนฮะเพราะว่าคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคก็ถูกอ้างอิงถึงในคลิปเสียงดังกล่าวด้วยว่าสามารถเคลียร์กับกรรมาธิการได้ทางคุณบุญยิ่งบอกว่าเรื่องคลิปเสียงถ้าดิฉันพูดตอนนี้จะรู้เลยว่าเป็นใครดิฉันเชื่อว่าเดี๋ยวดิฉันจะโดนฟ้องดิฉันขอเวลาให้เรื่องนี้กระจ่างกว่านี้ตอนนี้หากพูดไปจะพาดพิงเขาเพราะมันชัดเจนเกินไปเหมือนเป็นการรังแกเขาคุณบุญยิ่งพูดแบบนั้นนะฮะเหมือนรังแกเขาแต่ทางด้านคุณไผ่ลิกเองเนี่ยก็บอกเลยว่าถึงแม้จะไม่สามารถพูดได้ว่าเป็นใครแต่ขอบอกทุกคนวันนี้ว่าตอนนี้ทุกภาคส่วนคุยกันนอกรอบแล้วจะต้องเอาคนผิดมาลงโทษให้ได้เพราะเสื่อมเสียทั้งสภา องค์กรที่ปล่อยคนเหล่านี้เอาไว้ต้องทำให้มันจบในรุ่นเราให้ได้ พรรคพลังประชารัฐเองก็ต้องไม่อุ้มชูคนผิดขณะเดียวกันถ้าหลักฐานคือใครคุณไผ่ลิกยันว่าเอาแน่เป็นคนชัดเจนพูดตรงไม่ว่าหน้าอินหรือหน้าพรหมเอาแน่เล่นงานแน่สำหรับคนที่ปรากฏอยู่ในคลิปเสียง